สวัสดีครับ มาครับ ปล้ำกันสักมื้อแล้วครับ มื้อนี้นะครับ นี่ครับ พระเอกของเรามาแล้ว ปลาหมอครับ นึก <laughs> ปลาหมอ ปลาหมอครับ แกงส้ม แกงส้ม แกงส้มปลาหมอครับ ถึงกับน้ำมะนาวครับ เกย เครื่องแกง แล้วก็ใบกรูดครับ เมือดผักบุ้งน้อยๆ ครับ นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ ยกใส่จานคนตัวคนตัวประมาณนี้จ้ะ มาครับ มาแลกันว่าสุดท้ายหน้าตามันจะออกมาพันปรือครับ ไปครับ ตั้งน้ำขึ้นเลยครับ พอเดี๋ยวแลน้ำพอเริ่มปรุงก็จัดการใส่เครื่องแกงครับ น้ำทำท่าว่ากี่เดือดขึ้นแล้วครับ ใส่เครื่องแกงไปเลย ให้เข้มข้นนี่ครับ ให้น้ำหน่อย รอบนี้แกงให้น้ำหน่อย ให้ปลานวลเป็นแป้นเลยครับ ต่อเดียว เครื่องแกงเดือดแคกๆ แล้ว นี่จัดไปเลยครับ ปลาหมอครับ อันนี้ซื้อมาทำเองแล้วครับ จากเจ้า ผมออกไปซื้อ ยังเป็นๆ อยู่เลยครับ ไม่แน่ใจว่าปลาหมอบ้านหรือหมอเลี้ยง ผมว่าน่าเป็นปลาหมอเลี้ยงมากกว่าครับ เห็นไซส์มันเท่าๆ กันเลยนะ ตีเป็นปลาหมอเลี้ยงเลยกันนะครับ แต่ก็น่าจะเลี้ยงธรรมชาติครับ ทำกระชังเลี้ยงในใส่ห้วยมันนะ ไม่ใช่ว่าน้ำค้างครับ น้ำไหล เพราะว่าแลในพุงเลยคือไม่มีคราบเลนนะครับ ลงไปเลยครับปลาหมอ จ้ะ ใส่เลนขึ้นแล้วครับ มื้อนี้ ตั้งไว้ก่อนเลยครับ สักเดียวครับ เดือดเลยครับ ปลาหมอ ผักบุ้งครับ ลงเลยก่อนครับ ใส่สักเท่าไรอาจจะไม่หมดนี้นะครับผมว่า ใส่พอลอยๆ นี่ครับ ตัวเดียว หม้อใหญ่เลยครับ ลงเลยเท่านี้ก่อนครับ ลงเลยเท่านี้ก่อน ตัวเดียวถ้าปรับมันคือเราเพิ่มครับ เท่านี้ก็ได้เลยครับ พอน้อยๆ น้อยๆ แบบนั้นเลยนะ ไม่ต้องใส่มากครับ เลยผักบุ้งยุบก็ตัวเดียวเราปรุงเลยครับ เต็มหม้อแล้วครับ ทำตาว่าควนยากแล้ว ผักบุ้งยุบลงแล้วครับ เหมือนเดิมครับ ใบกรูด เอาตามชอบครับ บางคนก็ว่าใส่ทำไมใบกรูดแกงส้ม ตามถนัดเลยครับ ไม่ว่ากัน อันนี้ แต่ผมว่าผมใส่ถึงมันหอมดีครับ หอมสดชื่นดี มันกลบกลิ่นเครื่องแกงที่ว่าถ้าว่านั่นคือกลิ่นเครื่องแกงอะไรแบบนี้ได้ครับ เดือดไปแล้วครับ น่าจะปรุงได้เลยครับนี่ ปรุงเลยครับ จัดไปครับ ผงนัวครับ เนี่ยประมาณปลายช้อนสักสองทีครับ ใส่มากนัวมากครับ ตามถนัด เกลือครับ เกลือสองช้อน ปลายช้อนสองทีครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ หยดไปเลย เท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าว่าไม่เปรี้ยวเราค่อยเพิ่มครับ ทำตาคนไม่ได้ขึ้นมาแล้วเรา <laughs> หม้อเหล็กทำไม่เป็นจริง ลองชิมเลยก่อน ขาดเหลืออะไรต่อเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มครับ มันเลย มันลอยเป็นแผ่นเลยครับ เฮ้ย เปรี้ยวได้ครับ เผ็ดพอดี เกลืออีกครับ ปลามันมากนะครับ ต้องถึงเกลือสักนิดก่อน เกลือลายครับ ลองชิมนะ พอดีครับ พอดี ผ่อนแก๊สได้เลยครับ นี่มันเกล็กๆๆๆ ให้เข้าเครื่องสักเดียวครับ นี่ครับ เลยครับ อียา ยังๆ ครับ นวลๆ เลย ดึงๆ เลย ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน ให้เกล็กๆๆๆ เข้าเครื่องสักเดียวครับ คือเลยครับ เสียดายไม่ไข่ครับ ถ้าว่าเป็นปลาหมอนู่ ไข่สักนิดจะแวบเลย ดึงๆ ๆ ๆ นวลๆ นวลๆ ครับ ตักข้าวเลยครับ